ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมาพบกับรถยนต์รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งในบ้านเราครับที่ทางค่าย Great Wall Motor ได้นำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราครับนั่นก็คือ ORA ศูนย์เจ็ด ครับซึ่งเป็นรถที่ออกแบบมาในสไตล์สปอร์ตรถรุ่นนี้เนี่ยต่างจาก ORA รุ่นที่ผ่านๆมาครับเพราะว่าตัวหน้าตาเนี่ยเราเห็นมองผ่านแวบหนึ่งนึกถึงรถสปอร์ตอย่าง Porsche ครับตัวนี้ก็ละม้ายคล้ายคลึงกันครับเพียงแต่ว่า ในความเป็น ORA เนี่ยมันอาจจะไม่ไม่เหมือนเป๊ะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาให้อ่าเป็นรถไฟฟ้าที่ราคาไม่ได้สูงมากครับแล้วก็การใช้งานนี่ก็ รองรับ สำหรับคนที่อยากได้รถไฟฟ้าประหยัดประหยัดแบบนี้ครับรถรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจโดดเด่นตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับสำหรับตัว ORA ศูนย์เจ็ด ก็เป็นรถที่ออกแบบมาให้เป็นรถที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นครับในเรื่องของตัว กระจังหน้าตัวนี้ก็มีความพลิ้วไหวคล้ายๆกับพวก คลื่นหรือว่าเป็นพวกน้ำกระแสน้ำที่มัน ลื่นไหลแล้วก็มีมีเส้นมี ตัวที่เป็นตะข่ายเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามองมองดูเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกระจังหน้าของรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในครับเพราะว่าตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ไม่มีหม้อน้ำเพราะนั้นในส่วนของตัวกระจังหน้าก็ เลยเหลือแค่ช่องรับลมที่อยู่ในด้านล่างของตัว กันชนหน้าเพียงอย่างเดียวแค่นั้นเองครับ แล้วก็ในส่วนของการออกแบบของรถรุ่นนี้เนี่ย จะเห็นไฟหน้าที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับซึ่งตัวนี้จะเป็น ไฟที่ให้ความสว่าง สำหรับ การเดินทางในยามค่ำคืนครับซึ่งเอกลักษณ์ของ ORA ก็คือจะมีโคมไฟเพียงแค่ ดวงเดียว ของแต่ละข้างครับคือจะไม่ไม่กินพื้นที่ของ ตัวถังไปเยอะครับซึ่งไฟตัวนี้จะรวมพวกตัวไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันครับ แล้วก็ตัวความราบเรียบของรถรุ่นนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความลู่ลม สำหรับการ ประหยัดพลังงานครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีกระจังหน้ารับลมให้เกิดการต้านลมครับ เพราะนั้นความลู่ลมเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของระยะทางของการเดินทางได้มากยิ่งขึ้นครับ แม้ว่ารถตัวนี้จะมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นครับแต่ว่าในเรื่องของเอกลักษณ์สำหรับ ORA ก็คือเรื่องของตัวล้อที่เป็นล้อแม็ก ลายเฉพาะของรถรุ่นนี้ครับ เป็นลายล้อแม็กที่คล้ายๆกับอุ้งตีนแมวกับตัวนี้ใครที่รักแมวเนี่ยคิดว่าคงไม่พลาด สำหรับตัว ORA รุ่นนี้ครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเส้นสายของหลังคาเนี่ยจะมีความลาดลงไปทางด้านหลังครับ คล้ายๆกับพวก Porsche Panamera ครับซึ่ง มองด้านข้างเนี่ยอารมณ์จะอยู่ในสไตล์นั้นครับ แล้วก็ในรถรุ่นนี้เนี่ยมือจับประตูก็จะเป็นมือจับที่เรียบสนิทกับตัวรถครับ เวลาจะใช้งานจริงๆก็ ตัว มือจับประตูก็จะกางออกมาครับ เพื่อให้เกิดความลู่ลมมากที่สุดครับ สำหรับในรถรุ่นนี้เนี่ยหลังคาก็จะเป็นหลังคากระจกครับ แล้วก็ตรงด้านหลัง สิ่งที่ ORA รุ่นที่ผ่านมาไม่มีก็คือในเรื่องของตัวสปอยเลอร์หลังครับ ซึ่งตัวสปอยเลอร์หลังเนี่ยมันจะยกขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติครับ เมื่อเรา ขับรถด้วยความเร็วครับ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวด้านท้ายเนี่ย อารมณ์ก็อย่างที่ผมบอกครับ คล้ายๆกับตัว Porsche ครับ ในส่วนของพวกไฟท้าย ในส่วนของตัวเส้นที่ลาดลงมา แล้วก็ใน ส่วนของกล้ามหรือว่าเป็นโป่งของตรงล้อเนี่ยที่นูนออกมาเนี่ยจะให้ความรู้สึกความเป็นสปอร์ตมากกว่าตัว ORA รุ่นปกติครับ ครับสำหรับในส่วนของตัวโคมไฟหน้าเนี่ยความสวยงามของเขาก็คือ ตัวที่เป็นกรอบโปรเจคเตอร์ครับตัวนี้จะเป็นเหลี่ยมคล้ายๆเพชรครับเพราะนั้นการสะท้อนแสงกับการกระจายแสงเนี่ย ทำได้อย่างสวยงามครับอย่างตัวใช้งานตอนกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นไฟ daytime ที่อยู่ตรงรอบๆของตัวโคมไฟหน้าครับแล้วก็ตัวไฟหน้าก็จะเป็นมีตัวที่เป็น เหลี่ยมมุมคล้ายๆเพชรครับคอยสะท้อนแสงให้ดูมีประกายที่งดงามครับ สำหรับในส่วนของตัวสปอยเลอร์เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดปิดด้วยตัวเองได้ครับโดยการกดปุ่มล็อกตัวรถครับสปอยเลอร์ก็จะปิดครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดสมมุติเราใช้ความเร็ว เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยสปอยเลอร์มันก็จะยกขึ้นโดยอัตโนมัติครับ หรือว่าเวลาเรา ตัวกดปุ่ม ปลดล็อกเนี่ยตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์ก็จะยกขึ้นมาด้วยเช่นกันครับตัวนี้ ก็จะเป็นความสะดวกในการใช้งานสำหรับสปอยเลอร์ใน รถสไตล์สปอร์ตแบบนี้ครับนี้นอกจากสปอยเลอร์จะปิดแล้วเนี่ยตัวมือจับประตูก็จะปิดเรียบสนิทกับตัวรถด้วยเช่นกันครับเวลาที่เรากด ล็อกรถ ด้วยกุญแจรีโมทครับ ครับสำหรับใครที่จะเปิดฝากระโปรงหน้าครับก็ไม่ได้ยากมากครับตัวนี้จะมีการเปิดที่อยู่ตรง ใต้ ตัว ก้านตรงพวงมาลัยครับแล้วก็ เมื่อเปิดมาเนี่ยฝากระโปรงหน้าก็จะปลดล็อกมาให้ครับ ภายในฝากระโปรงหน้าจะมีการปิดอย่างมิดชิดครับพวกนี้จะเป็นในชุดของพวกระบบไฟพวกมอเตอร์พวกอะไรพวกนี้เนี่ยจะถูกปิดซีลสนิทครับตัวนี้จะ ไม่เห็นสิ่งที่อยู่ภายในครับช่าง เป็นคนเปิดซ่อมบำรุงหรือว่าตรวจเช็คตามระยะครับตัวนี้คนที่ใช้รถก็คือกลับเพียงอย่างเดียวครับ ครับสำหรับในส่วนของตัวที่ชาร์จไฟใน ORA ศูนย์เจ็ด ครับก็จะเป็นตัวที่ชาร์จที่ติดตั้งไว้ตรง หลังซุ้มล้อหน้าครับตัวนี้การเปิดก็แค่กดครับตัวนี้ก็จะ เปิดตัวช่องสำหรับ เปิดที่ชาร์จไฟครับตัวนี้ก็จะมีฝาปิดสองอันครับสำหรับเปิด ตัวชาร์จครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกเวลาที่เราเข้าที่จอดรถครับอย่างที่ชาร์จถ้าเกิดอยู่ด้านหน้ารถเนี่ยเราก็สามารถที่จะดึงสายเข้ามาชาร์จให้กับตัวนี้ได้ครับครับสำหรับตัวสายชาร์จของตัว ORA ครับจะอยู่ที่ ที่เก็บของทางด้านหลังครับตัวนี้ จะ อยู่ตรง ใต้พื้นเก็บของครับตัวนี้เวลาเราใช้งานก็เอามา ครับแล้วก็ เสียบชาร์จเข้ากับตัวชาร์จตัวนี้แล้วก็ ต่อเข้ากับตัว ที่ชาร์จประจำบ้านครับตัวนี้ใช้งานได้ง่ายครับสะดวก ครับตัวนี้ก็สะดวกทั้งใช้มือกดแล้วก็ใช้เท้าเตะหรือว่าตัว kick sensor ก็จะทำงานได้ตามที่เราต้องการครับ ครับสำหรับ ความเป็นสปอร์ตของตัว ORA ศูนย์เจ็ด เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของตัวกระจกแบบไร้ขอบครับตัวกระจกไร้ไร้กรอบเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าตัวนี้มันจะไม่ล้นออกมาจากตัวรถมากครับเวลาที่เราเปิดประตูปุ๊บ กระจกจะลดความสูงลงมาให้นิดหนึ่งครับแล้วก็เวลาเราปิดปุ๊บกระจกก็จะปรับขึ้นซึ่งตัวนี้เนี่ย นอกจากจะได้ในเรื่องของ ความสวยงามแล้วเรื่องของความลู่ลมเนี่ยจะเพิ่ม ขึ้นด้วยเช่นกันครับแล้วก็ในรถรุ่นนี้เนี่ย ท้ายรถก็จะเป็น ตัวที่เก็บของมาให้ครับก็จะเป็นการเปิดด้วยไฟฟ้าครับ ตัวนี้เปิดมาก็ทางด้านท้ายรถก็จะมี ช่องใส่ของพอสมควรไม่ไม่ถึงกับกว้างมากแต่ว่า สำหรับการใช้งานเนี่ยผมว่าเพียงพอครับแล้วก็ ในส่วนของตัวด้านล่างก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ครับไม่ว่าจะเป็นพวกสายชาร์จ หรือว่าพวกไอ้น้ำยาที่เติมเวลายางรั่วครับตรงนี้ก็เขาก็มาให้ครบครับ การเปิดปิดด้วยไฟฟ้าทำได้สะดวกครับ ครับสำหรับคนที่ไปช้อปปิ้งมาแล้วก็มีของเต็มไม้เต็มมือเนี่ย ตัวนี้จะมีความสะดวกในเรื่องของตัวที่เป็น kick sensor ครับเตะเพียงครั้งเดียวครับฝากระโปรงท้ายก็จะเปิดมาให้ครับแล้วก็ถ้าเกิดเตะซ้ำมาปุ๊บเนี่ย ฝากระโปรงท้ายก็จะปิดโดยอัตโนมัติครับตัวนี้สะดวกสำหรับคนที่ไปซื้อของเต็มไม้เต็มมือครับแล้วก็ไม่มีมือที่จะมากดปุ่มเปิดฝาท้ายครับตัวนี้ kick sensor ช่วยได้ครับ ครับสำหรับในส่วนของตัวการออกแบบภายในก็ จะได้อารมณ์ของความเป็นสปอร์ตอีกอีกแบบหนึ่งครับในรถรุ่นนี้เนี่ยจอกลางซึ่งเป็นจอพวกความบันเทิงเนี่ยก็จะลอยขึ้นมาจากในส่วนของ แผงคอนโซลครับซึ่ง จอตัวนี้เนี่ยจะมีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วครับซึ่งจะรองรับความบันเทิงได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้จะมีบลูทูธระบบนำทางแล้วก็ แสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆเอาไว้ในจุดนี้ด้วยครับส่วนที่เป็นจอแสดงผลครับตัวนี้ก็เป็น ตัวจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วครับจะเป็นจอกลมแล้วก็แยกตัวจอกลมออกมาทางด้านข้างทั้งสองฝั่งครับซึ่ง การแสดงผลก็จะมีให้เราเห็นได้ชัดครับเดี๋ยวนี้พวกดิจิตอลเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้หลากหลายมากขึ้นครับ ซึ่งตัวจอตัวนี้จะดูสวยงามแล้วก็แปลกตากว่าพวกอนาล็อกที่ใช้กันทั่วๆไปครับ สำหรับตัวพวงมาลัยครับก็จะเป็นพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านครับซึ่งเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจะมีปุ่มควบคุมต่างๆมาให้ค่อนข้างเยอะครับ ก็เป็นพวงมาลัยวงที่ขนาดพอดีมือไม่เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปครับตัวนี้เป็นหุ้มหนังจับได้ถนัดมือครับ สำหรับในส่วนของตัว คอนโซลกลางก็จะยก ขึ้นมาจากตัวแผงคอนโซลครับแล้วก็จะมีปุ่มควบคุมที่อยู่ตรง แผงคอนโซลกลางตรงนี้ครับซึ่งจะต่อมาจนถึงตรง คอนโซลตรงกลางเบาะครับซึ่งตัวนี้จะมีกล่องเก็บของมาไว้ให้ด้วยครับก็ ไว้เก็บของ เล็กๆน้อยๆหลุมก็ลึกพอสมควรครับสำหรับการใช้งานเก็บของที่ จำเป็นต้องใช้ครับ ครับแล้วก็จะมีกุญแจที่ สำหรับติดตัวไว้เพื่อสตาร์ทรถหรือว่า ดับเครื่องอะไรพวกนี้ก็จะเป็นกุญแจ ที่ ไม่เหมือนใครครับ ครับสำหรับตัวเบาะนั่งที่อยู่ในตัว ORA ศูนย์เจ็ด รุ่นนี้ครับก็จะเป็นเบาะนั่งที่เป็น ตัวเบาะไวนิลครับซึ่งตรงกลางก็จะมีเจาะรูระบายความร้อนมาให้ครับซึ่งเบาะนั่งจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าหกทิศทางครับตัวนี้จะมีนวดในตัวครับก็ใครที่จะชอบเบาะนวดก็ตัวนี้มีมาให้ครับซึ่งเป็นเบาะนั่งที่ขนาดกำลังดีครับตัวผมนี่ก็ยังมีปีกเบาะที่ยังเหลืออยู่ครับไม่ไม่ถึงกับกระชับจนอึดอัดมากครับ ก็ในส่วนของตัวการปรับเบาะก็ ใช้ไฟฟ้าครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยก็ยังสามารถที่จะปรับสูงต่ำ ด้วย ครับก็จะเป็นการปรับครับปรับสูงต่ำแล้วก็ดึงเข้าออกได้ครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับให้เหมาะกับสรีระของแต่ละคนได้ครับ เบาะนั่งก็พนักพิงของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนเบาะสปอร์ตครับที่ จะมีตัวพนักพิงศีรษะ ปรับไม่ได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว เบาะที่รวมกันของพนักพิงกับในส่วนของตัวที่รองศีรษะครับตัวนี้ก็ จะได้ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ ครับเรามาดูเรามาดูเบาะหลังกันบ้างครับสำหรับ ในส่วนของตัว ออร่าครับก็ เบาะนั่งก็สามคนนั่งได้สบายๆครับตัวนี้ คล้ายๆกับใน Mercedes-Benz ครับซึ่งเป็นเบาะนั่งที่ เราคุ้นเคยกันดีครับที่คล้ายกันอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวช่องแอร์หลังครับตัวนี้ คล้ายๆกับใน Mercedes-Benz เป๊ะเลยครับ ก็สำหรับคนที่นั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวในเรื่องของความร้อนครับเพราะว่าตัว ช่องแอร์สำหรับสองคนเนี่ยสามารถที่จะกระจายความเย็นได้อย่างทั่วถึงครับ สำหรับในรถรุ่นนี้ก็จะเป็นหลังคากระจกครับ หลังคาแก้วไม่มีม่านมาให้ครับตัวนี้ก็ ความมืดที่มีมาให้ก็มีพอสมควรครับแต่ว่าเวลาจอดตากแดดเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดความร้อนมากน้อยแค่ไหนครับแต่ว่าตัวที่มองอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็น สีที่ค่อนข้างทึบครับเพราะนั้น การใช้งานในบ้านเราเนี่ยก็ต้องดูในระยะยาวครับว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของเมืองร้อนบ้านเราหรือเปล่าครับ ก็ในส่วนของภาพรวมของรถรุ่นนี้ก็ให้ของมาค่อนข้างดีครับอย่างลำโพงก็เป็น ลำโพง Infinity ครับ ให้ ความหรูหรามากกว่าเดิมครับ สำหรับในส่วนของตัว หมอนรองศีรษะของเบาะนั่งทางด้านหลังครับก็สามารถที่จะปรับความสูงต่ำได้ครับตัวนี้ก็จะมีอยู่สามตำแหน่งครับแล้วก็ตัว ที่วางแขน ครับตัวนี้ก็มีที่วางแก้วมาให้สองใบครับ ก็ ถือว่าครบครันครับพอตัวสำหรับ ความ อเนกประสงค์แล้วก็ของที่มีมาให้ในรถรุ่นนี้ครับตอนนี้เหลือแค่ราคาอย่างเดียวครับว่า เขาจะเคาะกันที่เท่าไหร่ครับถ้าราคาไม่สูงมากคิดว่าน่าจะเป็นรถที่ขายดีรุ่นหนึ่งในบ้านเราครับสำหรับ ตัว รถยนต์ไฟฟ้าที่ เซฟประหยัดในเรื่องของพลังงานครับซึ่งราคาน้ำมันที่สูงแบบนี้เนี่ยจะส่งผลให้กับรถไฟฟ้า แบบนี้เนี่ยโตวันโตคืนครับส่วนใครที่ ใช้งานเยอะๆมีบ้านอยู่ชานเมืองค่อนข้างคุ้มครับใช้รถประมาณวันหนึ่งร้อยร้อยกว่ากิโลเนี่ย ตัวรถ อี วี สามารถที่จะตอบโจทย์ตัวนี้ได้เป็นอย่างดีครับ